ชัดไหมครับ สวัสดีครับทุกคน ก็ วันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ Mini โฟร์ Wheel นะครับ ก็จะเป็นเจ้ารถตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วมันออกมานานพอสมควรแล้วเหมือนกันนะ แต่ว่า ผมเพิ่งมีโอกาสได้มานะครับ คือต้องบอกว่าจริงๆตัวนี้ไม่ใช่ตัวแนวของผมเลย ตัวนี้คือ Rowdy Bull นะครับ ก็คือมันเป็นรถที่อยู่ในตระกูล FMA Chassis นะครับ อยู่ในตระกูล Rev Mini โฟร์ Wheel Drive Series นะครับ ก็ไอเนี่ยมันเป็นรถมอเตอร์แบบวางหน้าครับ คือ Tamiya เนี่ยทำมอเตอร์วางหน้ามาน้อยมากแล้วครับ เมื่อก่อน ก็คืออย่างตัว เอฟ เอ็ม รุ่นเก่าเนี่ยก็จะมีแค่สาม body แล้วพอขึ้นมาเป็น Super เอฟ เอ็ม เนี่ยนะครับ ก็จะมีแค่สาม body <laughs> คือทำมาน้อยมากนะครับ อ่าอาเท้ากลับให้นิดนึงกัน อย่างเช่นตัว เอ เอ็ม รุ่นเก่าเนี่ยนะครับ เราก็ถ้าเป็นคนรุ่นยก เก้าสิบ เนี่ยก็จะเป็นก็จะรู้ว่าจะมี Crimson G นะครับ Aero Solitude แล้วก็ Neo Burning Sun ศูนย์สอง นะครับ ก็จะมีแค่ สาม ตัวนั้นนะ ทีนี้เนี่ยพอมาเป็น Super เอฟ เอ็ม เนี่ยเขาก็จะมี Gunbuster นะครับ ที่จะมีตัวธรรมดาก็ตัวแบบ Casco ที่เป็นสีดำนะ แล้วก็จะมี Broken G สีดำสีแดงนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเป็น Strato Vector นะ ที่ผมจำได้จะมีแค่ สาม ตัว แต่ทีนี้เนี่ยมาถึง gen ที่แบบยุค สองพันสิบ กว่าๆเนี่ย Tamiya ก็เริ่มออกตัวถังรุ่นใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นตัวนี้ เป็นโครง FMA นะครับ หน้าต่างมันก็คือเป็นมอเตอร์วางหน้าครับผมเป็น gen ที่ สาม ของมอเตอร์วางหน้านะครับ ซึ่งตัวมอเตอร์เนี่ยจะถูกถอดออกด้านด้านล่างนะครับ จะไม่เหมือนคล้ายๆของโครงเอ่อ X Series นะครับ ก็คือมอเตอร์เนี่ยจะใส่ยางจากด้านล่างนะครับ แล้วก็ล็อก ส่วนแบตเตอรี่ใส่จากด้านบนนะครับ แล้วก็จะทำจุดยึดนะครับ ใส่กันชนท้ายแบบ สอง จุดมาให้ แล้วก็ปีกข้างนะ side guard ก็จะทำให้แบบติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้พวกปีกข้าง side damper ด้านข้างนะครับ แล้วก็ ตัวรถนะครับ ส่วนใหญ่แล้วหลังๆจะออกมาเป็นล้อกลางซะส่วนใหญ่นะครับ ก็คือตัวนี้ ล้อกลางก็คือล้อจริงๆก็คือล้อเล็กนั่นแหละนะครับ แต่ยางบางนะครับ พอ diameter รวมแล้วจริงๆมันก็คือ small die นะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นแบบที่แบบยางบางนะครับล้อก็จะใหญ่ขึ้นนิดนึงจากล้อเล็กนะฮะ ในชุดก็จะให้เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ สามจุดห้า ต่อ หนึ่ง มา เฟืองหัวมอเตอร์ตัวนี้จะให้เป็นสีดำนะครับ เป็นตัวคาร์บอนมาให้ มอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์ขาวนะครับ หลังๆมอเตอร์ Tamiya ก็เริ่มแถมกลับมาให้แล้วนะครับ น่าจะเป็น รถในราคางบสัก สี่ร้อย ขึ้นไปอะครับ ก็จะมีมอเตอร์มาให้แล้ว แต่ถ้ายังเป็น gen รุ่นเก่าๆอยู่ก็ อาจจะยังไม่ได้แบบมีมอเตอร์แถมมาให้นะครับ สำหรับแชสซีตัวนี้ครับ พื้นฐานก็จะให้เป็นสีดำล้วนมานะครับ อย่างชุด part ประกบก็จะเป็นสีดำล้วนเหมือนกัน นะครับ ล้อตัวนี้จะให้มาเป็นล้อพลาสติกนะครับที่ ทำสีมาเป็นโครเมียม ยางก็จะเป็นแบบ soft นะครับยางนิ่ม นิ่มเลยนะครับ ซึ่งถ้าเอาไปเล่นนะครับส่วนใหญ่ก็มักจะเปลี่ยนยางกันแหละยางตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะมันนิ่มไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น hard super hard ไม่ก็ maroon กัน นี่ก็จะเป็นหางหลังนะครับหรือกันชนท้ายนะครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่สามารถให้ติดตั้งเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ คือเขาทำรูมาให้แล้วครับมันก็จะแบบ modify ได้ง่ายขึ้น ส่วนสะพานไฟนะครับ ก็จะคล้ายๆกับของโครง X นะเอาแบบที่แบบดั้งเดิมนะก็จะเหมือนกับของโครง X โครง วี เอส นะครับตัวนี้ใช้ด้วยกันได้ ก็ประมาณนี้ครับ สติกเกอร์น่าจะเหมือนเดิมนะน่าจะเป็นเหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้ก็คือเป็นแบบเงาๆหน่อย ผมยังไม่เห็นเหมือนกันเดี๋ยวนะ เอ่ยอ่านี่ อ่าสติกเกอร์ของ Tamiya ครับรุ่นใหม่ๆจะเห็นไหมครับว่ามันจะมีความเป็นโครเมียมแบบเงาๆหน่อยสะท้อนสะท้อนนะครับ ในเซ็ตก็จะให้มาประมาณนี้แล้วก็รุ่นใหม่ๆนะครับที่กล่องเขาก็จะไม่มี guideline ในการแต่งรถแล้วนะครับจะมีแค่ manual บอกเบื้องต้นว่าชัสซีนี้มีอะไรมาให้นะครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ราคาอยู่ สี่ร้อยหกสิบ บาทนะครับผม ก็คือตัวนี้นะครับ Rowdy Bull นะครับ ถ้าจำไม่ผิดคันนี้ผมน่าจะซื้อที่ เดอะมอลล์บางแคมั้งถ้าผมจำไม่ผิด คันนี้ โอเค เดอะมอลล์บางแคมีมีร้านขาย Mini four Wheel นะครับเผื่อใครไม่รู้ เอ่อเป็นสุวรรณกรโมเดลนะครับก็ลองไปหาซื้อกันดูได้อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่ามีมีให้เล่นให้หาได้อยู่ นะครับ body ของ Rowdy Bull เนี่ยนะครับถ้าดูผิวเผินเนี่ยผมว่าแรงบันดาลใจน่าจะมาจาก Chevrolet Camaro นะ รู้สึกอย่างนั้นเลยรู้สึกว่าถ้ามันสีเหลืองเนี่ยมันคือ Bumblebee เลยนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมก็มารีวิวให้ดูกันสั้นๆนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไร เอารถมาให้ดูกันเฉยๆนะครับ เดี๋ยวถ้าคราวหน้าได้รถรุ่นไหนมาก็เดี๋ยวจะพยายามเอามารีวิวแกะให้ดูอีกนะครับ เพราะว่าบางทีแบบ เพื่อนๆไม่ได้มีโอกาสคือเขาเรียกอะไร ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปดูที่ช็อปเองอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ได้มาก็เดี๋ยวจะมารีวิวแบบเปิดตรงนี้ให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นประมาณไหนนะ ต้องบอกว่า body เขาสีน้ำเงินแบบแกะดูที ผมไม่แน่ใจเห็นชัดไหม แต่สีน้ำเงินเนี่ยมันเหลือบมุกๆนะ มันไม่ใช่น้ำเงินแบบพลาสติกน้ำเงินไปเลยอ่ะ มันน้ำเงินแบบมุกนะครับ ก็เผื่อคนชอบก็ลองดูนะครับ ถ้าสนใจก็ลองหา search กันในอินเทอร์เน็ตดูนะครับ Shopee Lazada ก็มีขายนะของพวกนี้ลองหากันดู โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆแค่สัก หกเจ็ด นาทีครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม แล้วเดี๋ยวไว้มีอะไรตัวไหนใหม่ๆ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูอีก ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ